สวัสดีค่ะ นักเรียนคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียน present simple tense รูปประโยคคำถามนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการทำประโยคคำถามนะคะ โดยใช้ verb to be แล้วก็ verb to do นะคะทำยังไง เดี๋ยวมาฟังคุณครูอธิบายนะคะ การใช้ present simple tense ในประโยคคำถามนะคะ เราจะมีโครงสร้างหลักๆ 2 แบบก็คือ แบบที่ 1 นะคะ ใช้ verb to be เป็นกริยาหลัก และแบบที่ 2 ใช้โครงสร้าง verb to do เป็นกริยาหลักนะคะเราจะมาเรียนแบบที่ 1 กันก่อนนะคะ แบบที่ 1 คือ verb to be เป็นกริยาหลัก ก็หมายความว่าในประโยคนั้นนะคะ จะมีคำว่า is am are นะคะ เป็นกริยาหลักก็คือเราจะใช้ is am are นะคะ ขึ้นต้นหน้าประโยคนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ การผัน verb to be จำได้ไหมคะทำยังไง ประธานใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษมี 7 ตัว I you we they he she it ทีนี้ประธาน I ใช้กับ am you ใช้กับ are we ใช้กับ are they are he is she is it is แค่นี้เองค่ะ จบแล้ว หรือนักเรียนจะจำง่ายๆ ก็ได้นะคะว่า he she it ใช้ is เสมอนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ โครงสร้างหมายถึงการเรียงคำในประโยคนะคะ ก็จะใช้ verb to be ขึ้นต้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยประธานของประโยคนะคะ แล้วก็ส่วนขยายและที่ลืมไม่ได้คือเครื่องหมายคำถามนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ มาดูค่ะตัวอย่างประโยค จะเห็นไหมคะว่า is am are เราจะใช้ตัว I ใหญ่ขึ้นต้นประโยคนะคะ เพราะว่าอยู่หน้าประโยคสุดนะคะ ข้อที่หนึ่งอ่านว่า is she angry is she angry ประโยคคำถามเวลาเราอ่านนะคะ เราจะขึ้นเสียงสูงท้ายประโยคนะคะ Is she angry แปลว่าเธอโกรธหรือเปล่า รูปประโยคบอกเล่าก็คือ she is angry นะคะ ข้อที่ 2 Are they students นะคะ เห็นไหมคะว่าตัว A นะคะ เป็นตัว A ใหญ่นะคะ Are they students หมายถึงพวกเขาเป็นนักเรียนหรือเปล่า มาจากประโยคบอกเล่าคือ they are students นะคะ จบแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะะพอเข้าใจไหมคะ การทำประโยคบอกเล่านะคะ ให้เป็นประโยคคำถามก็คือว่าเอา is am are มาขึ้นต้นหน้าประโยคเท่านั้นเองนะคะ นักเรียนก็สามารถเพิ่มคะแนนวิชาภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เข้าใจภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มคะแนนในชั้นเรียนด้วยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ